สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไมค์ติดกล้องราคาประหยัดนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูกัน 2 ตัวนะครับ เป็นของยี่ห้อ synco นะครับ ตัวนี้เป็นไมค์ shotgun ไมค์หัวกล้องนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนี่เป็นแบบไมค์สายเป็นแบบไมค์ติดปกเสื้อที่แบบนักข่าวเขาชอบใช้กัน หรือแบบว่าเวลาคนถ่าย vlog ถ่ายอะไรพวกนี้ใช้ตัวนี้มันจะดีมากเลยนะครับเอามาดูที่ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ synco ตัว M3 นะครับตัวนี้ไมค์ shotgun ราคาไม่ถึง 2,000 บาทประมาณ 1,800 1,900 แล้วแต่ร้านด้วยนะครับ ส่วนเจ้าไมค์สายตัวนี้นะครับเป็น synco LAV S6E ตัวนี้เนี่ยราคาไม่ถึงพัน900 บาท โอ้โห 900 บาทก็มีไมค์ดีๆ ใช้แล้วนะครับ โอเค เรามาลองดูกันดีกว่าว่าเสียงที่ได้จากไมค์ทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย synco M3 นะครับ ตัวนี้ไลฟ์สไตล์การใช้งานของมันเนี่ยมันจะเป็นแนวแบบว่าติดหัวกล้องไปถ่ายตามสถานที่ต่างๆ โอเค เราจะเอ้ย เวลาเราพูดหน้ากล้อง เวลาเราพูดเนี่ย ถ้าเกิดไมค์ shotgun เนี่ย มันจะรับเสียงด้านหน้านะครับ ด้านข้าง เวลาเสียงลม เสียงรถ เสียงรบกวนอะไรมาเนี่ย มันก็จะตัดเสียงรบกวนนะครับ นั่นคือลักษณะการทำงานของไมค์ shotgun นะครับ แต่เราจะมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยราคาไม่ถึง 2,000 มันจะใช้งานได้หรือเปล่า นี่รูปร่างเขาก็เป็นสไตล์อย่างนี้นะครับไมค์ shotgun นะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่ยึดกับตัวหัวกล้องนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานก็จะเหมือนไมค์ shotgun ทั่วๆไปนะครับ ด้านหลังจะมีช่องเสียบไมค์กับตัวหูฟังนะครับเฮ้ยตัวนี้ดีสามารถที่จะแบบคนที่เป็นตากล้องเนี่ยถ่ายด้านหลังแล้วก็เสียบหูฟังฟังเลยว่าเฮ้ยเสียงมันมีซ่ามันมีช็อตมันมีอะไรไหมนะครับ ตัวนี้ก็โอเคเลยนะครับ ตัวนี้นะครับใช้ถ่าน นี่ใช้ถ่านนะฮะใช้ถ่าน 3A นะครับ 2 ก้อนด้วยกันนะครับ ถ้าใครมีถ่านชาร์จก็ใส่ได้นะครับ หมดก็เอาไปชาร์จใหม่ หรือว่าใช้ถ่าน 3A ถ่านรีโมทถ่านอะไรปกติธรรมดาทั่วไปได้หมดเลยนะครับ อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ก็จะมี สาย อันนี้สายต่ออ๋อ อันนี้สายที่เสียบเข้ากับตัวโทรศัพท์นะครับ คือไมค์ตัวนี้สามารถที่จะใช้กับโทรศัพท์ได้เลย ตัวนี้เป็นสายที่เสียบต่อกับโทรศัพท์นะฮะ แล้วก็อีกสายหนึ่งสายตัวนี้เป็นสายที่ต่อเข้ากับตัวกล้องนะครับ DSLR นะครับ กล้องทั่ว ๆ ไปนะฮะ แล้วก็จะมีกระเป๋ามาให้สำหรับการใส่ไมค์เวลาเราจะไปไหนมาไหน แล้วก็ใส่เก็บอุปกรณ์เข้าไปในนี้ได้สะดวกดีนะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าปกตินะครับ โหมดที่เราใช้นะครับ ก็จะตั้งไว้ที่0เดซิเบลนะครับ แต่ถ้าเกิดเวลาเราเข้าไปในพื้นที่ที่มีเสียงเยอะๆ เสียงรถ เสียงคน เสียงอะไรเยอะๆนะครับ เราจะตั้งไว้ที่-10เดซิเบลนะครับ เพื่อไม่ให้ไมค์มันช็อตหรือว่าเสียงมัน peak เกินไปนะครับ แต่คนที่เขาทำ ASMR เขาจะตั้งไว้ที่บวก 10 เดซิเบลนะครับ บวก 10 เดซิเบลเนี่ยมันจะเก็บเสียงทุกอย่างทุกสิ่งแบบ อะไรพวกนี้เก็บมาหมดเลยนะฮะแต่เราปกติเราใช้แค่0เดซิเบลพอแล้วก็ตัวนี้เปิดไว้ที่ขีดตัวตรงตัวนี้นะฮะ ส่วนตัวนี้อันกลาง ตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีที่เราไปถ่ายที่มีเสียงกล้องเสียงรบกวนมีรถมีอะไรมีลมนะครับให้เราดันมาบนสุดเลยตัวนี้นะฮะเราดันมาบนสุดเลยนะครับมันจะตัดเสียงรบกวนได้ดียิ่งขึ้นนะครับแต่ตอนนี้เราใช้แบบธรรมดาพอแล้วก็0เดซิเบลนะครับโอเค เรามาลองกันเลยดีกว่าอยากรู้แล้วว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับไมค์ shotgun Synco M3 นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับพอเวลาเราใส่มาเนี่ยมันก็จะดูแบบเฮ้ยดูโอเค ไม่ยาวเกินไปไม่ใหญ่ไปนะครับน้ำหนักไม่หนักมากคือแบบกำลังดีเลย เบาดีนะฮะถ้าเกิดเราถ่าย vlog ก็คือประมาณสุดแขนเนาะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองอัดเสียงจากตัวนี้แหละให้ดู โอเค ปั๊บ อันนี้เป็นเสียงนี่ครับดูกราฟเสียงขึ้นนะครับตัวนี้เป็นเสียงที่ได้จากไมค์ Synco M3 นะครับไมค์ shotgun ติดหัวกล้องนะครับเสียงเป็นยังไงบ้างครับสวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับวันนี้ผมมารีวิวไมค์ Synco M3 นะครับคือไมค์มันก็ แบบรูปร่างมันก็โอเคนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปน้ำหนักกำลังดีนะครับเบาสบายดีนะครับ เป็นไงบ้างครับตอนนี้เราก็ได้ลองฟังเสียงของ Synco M3 ไมค์ shotgun ติดหัวกล้องไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองตัวนี้ดีกว่า เจ้าไมค์สายราคาประหยัดถูกมากตัวนี้900 บาทแล้วสายยาว6 เมตรด้วยผมอยากลองตัวนี้เหมือนกันนะครับมีกล่องมาให้อย่างดีเลยนะฮะตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็นไมค์สายนะครับ Synco ตัวรุ่น LAV S6E นะครับตัวนี้นะฮะ ป๊าบมีกล่องเก็บมาให้เป็นอย่างดีเลยนะครับนี่เรามาดูก่อนดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับในกล่องนะครับเขาจะมีไมค์กับตัวสายเข้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์มาให้นะครับเป็นตัวที่หนีบกับเสื้อนะครับโอเคแล้วก็มี ถ่านกระดุมมาให้1อัน แล้วก็มีฟองน้ำสำรองนะฮะแล้วก็มี dead cat มาให้ด้วย โอ้ไอตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบเวลาเราไปกลางแจ้งนะครับมันจะกันแบบ กันลมได้ดีมากตัวนี้นะฮะอันเดิมนะครับเขาจะใส่ฟองน้ำมาให้อย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราจะใช้ dead cat ตัวนี้นะครับกันลมนะครับแล้วก็ถอดฟองน้ำออกแล้วก็เสียบตัวนี้เข้าไปที่ไมค์แทนนะฮะปึ๊บนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ โอเควันนี้เราจะมาลอง test กันดีกว่าเราใช้ฟองน้ำอันเดิมของเขาเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปก่อนที่เราจะใช้นะครับเราต้องใส่ถ่านก่อนนี่เราหมุนออกมาอย่างนี้นะฮะแล้วก็เอาถ่านที่เขาแถมมาให้เนี่ยใส่เข้าไปป๊าด ปึ๊บลองดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบ กับกล้องเช็คเช็ค เช็คเช็คเช็คโหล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  วิววิววิว เฮ้ยตัวนี้ไม่ติดเดี๋ยวผมเอาไมค์หัวกล้องออกก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะสับสนนะฮะ
แต่มันมีไฟนะ ก็แปลว่าไฟเข้าแล้วดิ
เช็คเช็คอันนี้ไม่ขึ้นเช็คเช็ค เช็ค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  อันนี้ไม่ขึ้นเลย เช็ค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 วิววิว เช็คเช็คเช็คขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งวะคือเมื่อกี้นะครับผมเอาไปลองใช้กับตัวกล้องนะครับมันไม่สามารถใช้กับกล้องได้นะครับผมเลยแกะลงมา2ตัวเลยนะครับมาลองใช้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมเสียบเข้ากับกล้องเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับอันนี้ผมลองกด record นะครับเสียบเข้าไปแล้วนะครับไฟตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับตัวนี้นะฮะเวลาเราพูดเนี่ยมันไม่เข้าอันนี้คือพูดจากในกล้องนะครับเดี๋ยวแต่ถ้าเกิดว่าเราทำเสียงแบบ peak ๆนะปี๊บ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 อย่างเงี้ยมันเข้า เดี๋ยวผมจะตัดเสียงไปให้ดูนะว่ามันเข้ายังไงนะครับโอเคอันนี้แบบ หยุด record ไว้ก่อนผมลองทั้ง2อันแล้วนะครับกับกล้องใหญ่เนี่ยมันไม่สามารถใช้ได้นะฮะ
สวัสดี เช็คเช็ค โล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  สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับ
แต่ เราจะมาลองใช้กับสมาร์ทโฟน จะมาดูว่าสมาร์ทโฟนจะใช้ได้ไหมนะครับสมาร์ทโฟนตัวนี้ผมลองใช้กับ iPhone 11 นะครับคือผมยังเป็น Lightning อยู่มันไม่มีตัวแจ็คเสียบ 3.5 นะครับผมก็เลยไปซื้อแจ็คแยกต่างหากมานะครับก็เลยลองเสียบดูนะฮะเดี๋ยวจะลอง test แบบว่าใช้มือถือนะครับโดยที่เราไม่มีไมค์นะฮะโอเค
อันนี้นะครับเป็นเสียงที่ได้จากกล้องมือถือนะครับโดยที่ไม่ผ่านไมค์ Synco นะครับโอเคเป็นไงบ้างครับเสียงโอเค one two three สวัสดีครับสวัสดีครับแต่เดี๋ยวผมจะลองเสียบไมค์
สายของเจ้า Synco นะครับตัวนี้เรามาลองดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับโอเค ไฟตรงนี้ขึ้นแล้วนะครับไฟพร้อมแล้วนะฮะโอเคเรามาลองดูกัน ปั๊บ record นะครับสวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับตัวนี้นะครับเป็นวิดีโอนะครับแล้วก็เสียงที่ได้จากเจ้า Synco ตัว LAV S6e นะครับตัวนี้นะครับเสียงเป็นยังไงบ้างครับฟังคมชัดดีไหมนะฮะเราใช้ iPhone 11 อัดนะครับตัวนี้นะครับไม่สามารถใช้กับกล้อง GH5 ได้นะครับผมลองเสียบแล้วมันไม่ติดนะครับลองใช้กับตัวกล้องของเพียวด้วยเป็น GH4 นะครับก็ไม่ติดนะครับตอนนี้เราเลยลอง test กับตัวกล้องมือถือนะครับ iPhone 11 นะครับเสียงเป็นไงบ้างครับสวัสดีครับสวัสดีครับเสียงที่ได้มามันก็ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับสายที่ให้ยาวดี6 เมตรก็เวลาเราจะ ไลฟ์สดจะ stream จะอะไรพวกนี้นะครับผมมองว่ามันก็เป็น
ตัวเลือกที่ดีนะแต่ถ้าเกิดเอามาเสียบกับกล้องใหญ่ผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะทั้ง2ตัวนี้นะครับมันไม่สามารถเสียบกับกล้องได้นะครับแต่เสียบกับสมาร์ทโฟนใช้ได้ดีก็สำหรับคนที่งบน้อยนะครับแล้วก็มองหาไมค์สำหรับติดหัวกล้องตัวนี้ ตัวนี้เสียงโอเคใช้ได้ ดีกว่าไม่มี <laughs> ส่วนตัวไมค์ตัวนี้สำหรับคนที่จะเอาไปใช้กับโทรศัพท์ผมว่ามันโอเคนะครับมันก็ให้เสียงที่คมชัดดีเหมือนกันนะครับ900 บาทราคาไม่แพงด้วยส่วนตัวนี้ 1,800 1,900 โดยประมาณนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยแล้วมารอดูต่อไปว่าคลิปต่อไปจะเอาอะไรเจ๋งๆมารีวิวให้ดูกันอีกขอบคุณครับบ๊ายบาย